สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนังสือปกดำนะคะ เรื่องราวของเราในวันนี้เป็นเรื่องราวของพา เด็กสาววัยมัธยมปลายที่วางแผนจะไปเที่ยวพักผ่อนกับพวกเพื่อนๆในวันหยุดสุดสัปดาห์ แต่ทว่า พากลับต้องมาพบกับประสบการณ์สุดสยองเข้า โดยเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น เชิญคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ติดตามรับชม รับฟังได้เลยค่ะ เรื่องทั้งหมดมันเริ่มขึ้นในช่วงเย็นวันศุกร์ที่อากาศร้อนอบอ้าว ในขณะที่พาและกลุ่มเพื่อนกำลังจะแยกย้ายกันกลับบ้าน หลังจากเรียนกวดวิชาเสร็จ พาก็บ่นขึ้นมาว่า อากาศร้อนแบบนี้ อยากจะไปนอนแช่น้ำจริงๆ คงจะสดชื่นน่าดู เพื่อนๆในกลุ่มหลายคนเห็นด้วยกับความคิดนี้ของพา จึงลงความเห็นกันว่าจะไปเที่ยวทะเลกันในวันพรุ่งนี้ นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้พาต้องมานั่งจัดกระเป๋า เพื่อที่จะได้ไปเที่ยวทะเลกับพวกเพื่อนๆ ในวันพรุ่งนี้พาขออนุญาตคุณพ่อกับคุณแม่ ซึ่งพวกท่านก็ไม่ได้ขัดข้องอะไร ดีเสียอีกที่พาจะได้ผ่อนคลายเสียบ้าง หลังจากที่ตั้งหน้าตั้งตาเรียนมาทั้งอาทิตย์ ในเช้าวันเสาร์ พาลากกระเป๋าของตนออกมาจากบ้าน ก็พบว่ารถตู้ที่พวกเพื่อนๆ และพารวมเงินกันเช่ามานั้น ได้มาจอดรออยู่ก่อนแล้ว พาจึงรีบนำกระเป๋าขึ้นรถ ก่อนจะขึ้นไปนั่งตรงเบาะทางด้านหลัง รวมๆแล้วทริปไปเที่ยวทะเลในรอบนี้ มีพาและเพื่อนๆอีก4คน ซึ่งก็คือทราย ปูเป้ นิ้ง และลูกป่า แม้จะกระชั้นชิดไปเสียหน่อย แต่ทริปการท่องเที่ยวรอบนี้ต้องไม่สะดุด ทรายได้บอกกับทุกคนว่า เธอได้จองบ้านพักเอาไว้ให้แล้ว แน่นอนว่าทุกคนจะต้องถูกใจอย่างแน่นอน เป็นบ้านพักริมทะเล ที่มีจุดชมวิวที่สวยงาม ยามพระอาทิตย์ตกดิน ใช้เวลาไม่นาน พาและพวกเพื่อนๆ ก็มาถึงที่บ้านพักริมชายหาดแห่งหนึ่ง ในระหว่างที่พากำลังขนกระเป๋าสัมภาระของตนลงจากรถอยู่นั่นเอง เธอกลับรู้สึกเหมือนกับว่า มีใครบางคนกำลังจ้องมองเธออยู่ พาวางกระเป๋าลงบนพื้นพลางกวาดสายตามองไปรอบๆ แม้จะไม่รู้สึกถึงสิ่งผิดปกติใดๆ แต่มันก็ทำให้พาเริ่มรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ พาและพวกเพื่อนๆ พากันขนข้าวของเข้ามาภายในบ้านพัก แวบแรกที่ก้าวขาเข้ามา ทุกๆคนต่างร้องออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่า บ้านหลังนี้สวยมาก มี2ชั้น แถมยังตกแต่งภายในได้ดีอีกด้วย นิ้งและลูกปลาตื่นเต้นมาก ต่างพากันไปสำรวจมุมต่างๆของบ้านอย่างกระตือรือร้น ตัวของพาเองก็เช่นกัน เธอรีบขึ้นไปดูที่ห้องทางด้านบนด้วยความตื่นเต้น เมื่อขึ้นมาถึงชั้น2พานำกระเป๋าของตนเข้าไปไว้ภายในห้องห้องหนึ่งที่ถูกเปิดประตูทิ้งเอาไว้ ภายในห้องนี้ตกแต่งได้อย่างสวยงาม อีกทั้งวิวตรงระเบียงห้อง ก็สวย ดูเหมือนว่าทริปมาเที่ยวทะเลในรอบนี้ พาและพวกเพื่อนๆ คงจะได้รูปภาพไปอัพลงโซเชียลกันเยอะแน่ๆ ในตอนนั้นเอง เสียงปิดประตูก็ดังขึ้น พาคิดว่าเพื่อนคนใดคนหนึ่งของเธอ อาจจะกำลังแกล้งเธอเล่นอยู่ก็เป็นได้ พาจึงร้องตะโกนออกไปในทันทีว่า เธอไม่เล่นนะ อย่าเล่นแบบนี้ เธอไม่ชอบ พร้อมกับเดินไปตรงจุดที่ประตูเพิ่งจะปิดไปเมื่อครู่นี้ พาลองเปิดประตูบานนั้นออกดูก็พบว่า มันคือห้องน้ำ แต่ที่น่าแปลกคือ ไม่มีใครอยู่ภายในห้องน้ำเลยสักคน พาเริ่มจะรู้สึกไม่ดี เธอรีบลงมาข้างล่าง ก็พบว่าพวกเพื่อนๆของเธอ กำลังหามุมยืนถ่ายรูปกันอยู่ พาไม่อยากจะทำลายบรรยากาศดีๆ จึงได้แต่เก็บเงียบเรื่องที่เธอประสบพบเจอมาไว้กับตัว ทำเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากที่พาและพวกเพื่อนๆถ่ายรูปภายในบ้านพักกันจนพอใจแล้ว จึงเปลี่ยนเสื้อผ้า เพื่อที่จะไปลงเล่นน้ำทะเลกันอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ ผ่านไป2 ชั่วโมง พาก็เริ่มจะเหนื่อย เธอจึงขึ้นมานั่งพักบนชายหาด ในตอนนั้นเอง พาก็สังเกตเห็นหญิงสาวคนหนึ่งที่ยืนอยู่ทางด้านหน้าบ้านพักของพวกเธอ พาคิดว่าผู้หญิงคนนี้ อาจจะเป็นคนดูแลบ้านพักแห่งนี้ก็เป็นได้ คงจะมาสำรวจความเรียบร้อยว่าขาดเหลืออะไรหรือเปล่า เมื่อคิดได้แบบนั้น พาจึงรีบวิ่งเข้าไปหาหญิงสาวคนนั้นในทันที แต่ทว่า ยังไม่ทันที่พาจะเดินพ้นชายหาดไป ทรายก็ตะโกนร้องเรียกชื่อของเธอขึ้นมาเสียก่อน และในจังหวะที่พาหันกลับมาหาเพื่อนนั่นเอง เมื่อมองกลับไปที่หน้าบ้านพักอีกครั้ง ร่างของหญิงสาวก็หายตัวไปเสียแล้ว พารู้สึกสับสนเป็นอย่างมาก นี่เธอแค่ตาฝาดไปเองอย่างนั้นเหรอ แต่เมื่อครู่นี้ เธอเห็นหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ที่หน้าบ้านพักจริงๆ แม้จะคิดแบบนั้นอยู่ภายในหัว แต่พาก็ไม่ได้ปิปากบอกพวกเพื่อนๆเลยสักประโยคเดียว ในช่วงเย็นวันนั้นเอง พาและกลุ่มเพื่อน ต่างมานั่งล้อมวงรับประทานอาหารกัน ในตอนนั้นเอง จู่ๆปูเป้ก็พูดขึ้นมา ตอนที่ขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ใครมาเดินทำอะไรอยู่หน้าห้องเราหรือเปล่า เราได้ยินเสียงคนเดินไปเดินมาอยู่พักหนึ่งเลย คำพูดนั้นทำเอาเด็กสาวทั้งกลุ่มได้แต่นิ่งเงียบ ซึ่งห้องที่ปูเป้พักอยู่นั้น อยู่ทางด้านในสุด แน่นอนว่าไม่มีใครเดินผ่านไปมาแน่ๆ ถ้าไม่ได้ตั้งใจจะเดินไปที่ห้องตรงนั้น แม้จะมีความคิดต่างๆนานามากมายผุดขึ้นมาภายในหัว แต่ก็ไม่สามารถที่จะพูดออกมาได้ ในตอนนั้นเอง ทรายก็พูดแทรกขึ้นมา ไม่มีหรอก คิดมากไปเองหรือเปล่า เสียงหัวเราะเบาๆ เปลี่ยนให้บรรยากาศที่กำลังตึงเครียด ผ่อนคลายลงมาได้บ้าง หลังจากที่นั่งรับประทานอาหารเสร็จ ทั้งพาและพวกเพื่อนๆ ต่างนั่งคุยกันไปอีกสักพัก ไม่นานก็แยกย้ายกันกลับขึ้นห้องพักของตนเอง พากลับเข้ามาภายในห้องของเธอ หลอดไฟที่ติดอยู่บนเพดานไม่ค่อยจะสว่างมากนัก แต่แสงสีเหลืองนวลๆแบบนี้ มันก็ไม่ได้แย่สักเท่าไหร่ พาเดินไปหยิบผ้าเช็ดตัว และเตรียมตัวที่จะอาบน้ำเพื่อเข้านอน ในระหว่างที่พากำลังอาบน้ำอยู่นั่นเอง เธอก็ได้ยินเสียงคนฮัมเพลงเบาๆ อยู่ภายในห้องของเธอ พาคิดว่าอาจจะเป็นทรายที่เปิดเพลงจนเสียงดัง ทะลุมาถึงที่ห้องของเธอ จึงไม่ได้คิดอะไรและอาบน้ำต่อไป แต่แล้วกลับมีเสียงเคาะประตูดังขึ้น2 ครั้งทำให้พาถึงกับหน้าเสียไปเลยทีเดียว เธอปิดฝักบัว และตั้งใจฟังเสียงนั้นอีกครั้ง และเมื่อฟังจนแน่ใจแล้วว่าเป็นเสียงเคาะประตูแน่ๆ จึงตัดสินใจแง้มประตูห้องน้ำออกมาดู ใครอะทรายเหรอ หรือว่านิ้ง แม้จะร้องถามไปแบบนั้น แต่ก็ไม่มีเสียงของใครตอบกลับมา พาจึงกลับเข้าไปอาบน้ำต่อ เธอคิดว่าอาจจะเป็นเพื่อนคนใดคนหนึ่ง นึกอยากจะเล่นพิเรนแน่ๆ ถึงได้มาแกล้งกันแบบนี้ เอาไว้เธอจะคิดบัญชีทีหลัง หลังจากอาบน้ำเสร็จ พาก็มานั่งเช็ดผมของเธอ อากาศในตอนนี้ แค่เปิดพัดลมก็เย็นฉ่ำไปทั้งห้อง ลมทะเล พัดหอบเอากลิ่นของน้ำทะเลโชยเข้ามาแตะจมูก ทำให้สดชื่นและผ่อนคลาย พาเตรียมตัวจะเข้านอน เธอเดินไปปิดประตูระเบียง และทำการรูดผ้าม่านให้เรียบร้อย ก่อนจะมาล้มตัวนอนลงบนเตียงนุ่มๆ ในวันพรุ่งนี้ เธอยังพอมีเวลาเล่นน้ำทะเลให้หนำใจอีกหนึ่งวัน จะต้องรีบกอบโกยให้เต็มที่ ก่อนจะกลับไปเรียนหนักอีกครั้ง ในวันจันทร์ที่ใกล้จะถึงนี้ ในระหว่างที่พา กำลังจะเคลิ้มหลับ เธอกลับได้ยินเสียงเคาะเบาๆดังขึ้นจากภายในห้องของเธอ พาพยายามเพ่งมองในความมืด แต่ก็ไม่พบกับอะไรเลย นั่นจึงทำให้เธอ ค่อยๆหลับตาลงอีกครั้งหนึ่ง แต่แล้ว กลับมีเสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้ง แต่ในครั้งนี้ มันกลับดังมากขึ้น พาเริ่มจะรู้สึกกลัว เธอตัดสินใจเปิดไฟอีกครั้ง แต่ทว่า ก็ไม่พบกับความผิดปกติใดๆ พาเริ่มจะไม่ค่อยโอเคกับสิ่งที่เกิดขึ้น เธอทำใจแข็งและลองปิดไฟอีกครั้ง พาล้มตัวลงนอนบนเตียงอีกครั้ง และในจังหวะ ที่เธอกำลังจะเคลิ้มหลับนั่นเอง กลับมีเสียงของหญิงสาวคนหนึ่ง ดังขึ้นที่ข้างหูของเธอ มึงนอนทับกูทำไม เสียงนั้น ทำเอาพารีบกระเด้งตัวลุกออกจากที่นอน เธอได้แต่ยืนนิ่งค้างไปแบบนั้น ไม่รู้ว่าเมื่อครู่นี้เธอแค่หูแว่วไปเอง หรือว่ามีเสียงของใครบางคน พูดกับเธอกันแน่ พาไม่อยากจะนอนพักที่ห้องนี้เพราะรู้สึกไม่โอเคแล้ว เธอจึงเดินไปเคาะห้องของทราย และพบว่ามันไม่ได้ล็อก เมื่อเข้าไปทางด้านใน พาก็พบว่า ทรายกำลังนอนหันหลังอยู่บนเตียง เธอตัดสินใจไปนอนลงข้างๆร่างของเพื่อน พร้อมกับพูดออกไปว่า ขอนอนด้วยคนนะ เราไม่อยากนอนคนเดียว แม้ว่าทราย จะไม่ได้ตอบโต้อะไรกลับมา แต่พาก็ถือวิสาสะนอนลงข้างๆเพื่อนของเธอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยังไงวันนี้ เธอก็จะไม่กลับไปนอนที่ห้องนั้นอีกแน่นอน ในคืนนั้น พานอนหลับไปตอนไหนก็ไม่ทราบได้ มารู้สึกตัวอีกทีก็ในตอนเช้าแล้ว พาพบว่า ทรายกำลังยืนมองมาที่เธอด้วยสีหน้างุนงง ก่อนจะร้องถามขึ้นด้วยความประหลาดใจ พา ทำไมมานอนที่นี่อ่ะ พาจึงตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดให้กับทรายฟัง แน่นอนว่า ทั้งปูเป้ นิ้ง และลูกปลา ก็มารับฟังด้วยเช่นเดียวกัน เด็กสาวทั้งสี่คนหันไปมองหน้ากันพักหนึ่ง ก่อนที่ทรายจะพูดกับพาว่า พา เมื่อคืนเราไปนอนห้องเดียวกับนิ้ง เราไม่ได้นอนที่ห้องนี้เพราะเราเจอแบบเดียวกับแก เรานอนแทบไม่ได้เลย พาได้ฟังดังนั้น ก็ถึงกับพูดอะไรไม่ออก เธอมั่นใจว่า ตอนที่เปิดประตูเข้ามา เห็นร่างของทรายนอนอยู่บนเตียงจริงๆนั่นจึงทำให้ทุกคนได้แต่นิ่งเงียบ ด้วยเหตุนี้เอง พาและพวกเพื่อนๆ ต่างพากันเก็บข้าวของออกจากบ้านพักกันก่อนกำหนด เพราะว่าไม่อยาก ที่จะทนอยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้ว แม้จะสอบถามจากผู้ดูแลบ้านพัก แต่ก็ไม่ได้รับคำตอบอะไรกลับมา ทำให้เด็กสาวทั้ง5คน ได้แต่แบกความสงสัยนี้กลับบ้านไป ในระหว่างที่อยู่บนรถตู้นั่นเอง ทราย ก็ร้องขึ้นมาด้วยความตกใจ พวกแกดูนี่ดิ เสียงร้องของทราย ดึงให้ทุกคนหันไปสนใจอย่างพร้อมเพรียงกัน ทรายเปิดรูปภาพที่ถ่ายภายในบ้านหลังนั้นออกดู ปรากฏว่า ในภาพที่ทุกคนถ่ายรวมกันนั้น ภายในเฟรมปรากฏร่างของหญิงสาวคนหนึ่งติดเข้ามาด้วย แม้จะเห็นใบหน้าไม่ชัดนัก แต่พาจำได้ในทันทีว่า เธอคือหญิงสาวคนเดียวกับที่พาเห็นยืนอยู่ทางด้านหน้าบ้านพัก พาตัดสินใจเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดตั้งแต่ที่ก้าวขาเข้ามาภายในบ้านพักแห่งนี้ให้เพื่อนๆของเธอฟัง แน่นอนว่า ทุกคน ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เห็นหญิงสาวคนนี้เหมือนกัน แต่ว่าไม่กล้าพูด กลัวจะทำให้เสียบรรยากาศ นั่นจึงทำให้ทริปการท่องเที่ยวพักผ่อนของพา กับพวกเพื่อนๆ ต้องจบลงทั้งๆแบบนี้ พาตั้งมั่นไว้ในใจว่า ในครั้งหน้า ก่อนจะจองที่พัก จะต้องตรวจสอบอย่างละเอียดเสียก่อนแล้ว เพราะไม่อย่างนั้น อาจจะต้องมาพบกับประสบการณ์ที่น่ากลัวแบบนี้อีกก็เป็นได้ เรื่องราวของเราในวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ คุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง เข้ามาพูดคุยกับเราได้นะคะ สำหรับในวันนี้คงจะต้องบอกลากันแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ